ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพอดีได้ปลาไหลเผือกมา เลยมาถ่ายให้ดูนะคะท่านผู้ชม ไป เดี๋ยวก่อน อ่ะ เพื่อผู้ใดเห็นโชคเห็นลาภอยู่หลังเพิ่นเนาะ ลงไปแล้วนะคะคลิปหวยลงไปแล้วนะคะ อย่ากวนอย่ากวนอย่ากวนเบิ่ง พี่มาเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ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  พี่มาพี่เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะแอด ได้ปลาไหลเผือกมานะคะปลาไหลมา อ่ะ ชมกันเนาะอันนี้เอามาถ่ายให้ชมกันนะคะท่านผู้ชมค่ะ เพิ่นฮู้ มาไกมีโชคมีลาภเด้อ รางวัลที่หนึ่งหมดละ สลากกินแบ่งรัฐบาล ขอจับหน่อยเด้อ ปกติแอดเรสจะย่านนะคะท่านผู้ชมคะถ้าเป็น สัตว์ลื่นไหลนะคะจะย่านจะกลัวนะคะอันนี้ไม่กลัวเลยขอจับหน่อยนะเจ้าค่ะ ก็ เพื่อผู้ใดเห็นเลขเนาะเห็นโชคเห็นลาภ อันนี้ก็หมู่เพิ่นบ่เพิ่นเอามาให้นำกันนะคะ อ่ะ เพื่อบางท่านดูแล้วก็ มีโชคมีลาภเนาะก็เลยเอามาให้ดูกันนะคะท่านผู้ชมค่ะเป็นคลิป นะเนาะ ก็จะไปปล่อยนะคะท่านผู้ชมค่ะ จะปล่อยไว้จักหน่อยนี่แหละ จะเอาไปปล่อยแล้วนะคะท่านผู้ชม ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชมค่ะ ที่อันนี้เนาะ ก็ว่าปลาไหลนะคะ สีทองนะคะ ก็จะให้โชคให้ลาภนะคะท่านผู้ชมค่ะ เนาะ อยากออกแล้วติ ปลาไหลตัวนั้นก็อยาก สองตัวก็ขี้ดื้อนะคะท่านผู้ชม แต่อยากออกเนาะ อ่ะ มีผู้ใดเห็นตัวเลขบ่ อยู่ตู้เพิ่นบ่ บ่ออกดอก บ่ออกดอก ปากก็จะดูดขึ้น ดูดขึ้น ก็สิอยากเต้นออกนะคะ ได้มาสามตัว เพิ่นให้มาสามตัว ก็ 71 73 บ่ท่านผู้ชม เนาะ เพื่อผู้ใดอยากไปซื้อหวย แต่ว่าอันนี้เอามาถ่าย คือแบบลงเอาให้ดูไหมคะท่านผู้ชมคะ ลงให้ดูเนาะ ว่าได้ปลาไหลเผือกมาเนาะ ปกติแล้วก็เคยเห็นแต่อยู่ในข่าวนะคะท่านผู้ชมคะ พอได้มาเองก็ดีใจนะคะ ก็เป็นความสุขทางใจเนาะท่านผู้ชมคะเนาะ แล้วก็เป็นความเชื่อเนาะ เฮาเห็นแล้วก็ มื้อวานนี้ยังเห็นตัวเลขเด้ท่านผู้ชมค่ะ วันนี้บ่เห็นเลย ใครอยากฟังตัวเลขก็เข้าไปดูในช่องเรมาดามนะคะท่านผู้ชมค่ะ channel นะคะที่แอดเรได้เปลี่ยนชื่อเนาะปกติกะ โอ้ย เรมาดามแฟมิลี่เอาเว้าผิดเนาะท่านผู้ชมค่ะ แมนแมนแมน ตอนนั้นกะ เรแฟมิลี่เฉยๆนะคะท่านผู้ชมค่ะแอดเรเลยไปเติม เอาไปเพิ่มนะคะ เรมาดามนะคะแฟมิลี่นะคะท่านผู้ชมค่ะ อ่ะ นี่คือมีเส้นผม หยิบเส้นผมออกให้เพิ่นก่อน เส้นผมออกให้ สองตัวนี่ขี้ดื้อขี้ดื้อนะคะท่านผู้ชม นี่สองตัวนี่ขี้ดื้อขี้ดื้อมิแต่อยากออก เออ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 เพิ่นก็จะปากเพิ่นดูดขึ้นดูดขึ้นนะฮะ ปากเพิ่นนั่นเป็น บันไดเป็น จะไปปล่อยอยู่จะไปปล่อยอยู่เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นแต่ว่าตัวสีทองนี่บ่ดื้อนะคะ ไม่ค่อยดื้อเท่าไหร่นะ สองตัวนี้จะดื้อนะคะ ดื้อมากๆเลยนะอ่ะ เดี๋ยวขอถ่ายให้ท่านผู้ชมดูก่อน ก็เห็นอหย่างที่แบบเป็นเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชมคะก็จะมอง เหมือนอะไร เลื่อยอยู่น้ำขาจังซี่นะได้มอง <laughs> คิดไปเอง คิดหลายคิดเยอะไปนะคะท่านผู้ชม ก็จะใส่ปากดูดขึ้นดูดขึ้นนะคะดูดขึ้นดูดขึ้น อยากออก จ้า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 เดี๋ยวก็ไปปล่อยแล้วนะคะ จะเพิ่นไปปล่อยนะคะท่านผู้ชม เราจะบ่กักขังเพิ่นไว้นะคะ แต่ว่าขอโชคขอลาภนะได้ขอไปแล้วนะ ได้ขอไปแล้วนะคะ ให้เข้าไปดูนะคะ เอ้าเส้นผมก็นึกว่าเอาออกเบิดแล้ว มีอยู่ติ ผมผู้ใดมาโพดโพอ่ะ ค่ะท่านผู้ชม อ่ะ ดูเอาเนาะเพื่อมีโชคมีลาภนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ ผู้ใดมาเห็นคลิปนี้ก็ขอให้มีโชคมีลาภเด้อ ผู้ข้าเกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละท่านผู้ชม แต่ก่อนก็เห็นในข่าวในหยังไปจั่งซั้นนะคะท่านผู้ชมคะ ก็ได้มาเจอเองก็ดีใจนะคะท่านผู้ชมคะ ก็เป็นความเชื่อนะคะ ก็อยากมี ผู้ใดก็อยากมีโชคมีลาภนะคะท่านผู้ชมคะ แล้วก็ปกตินี่ แอดนี่ถ้าเห็นปลาไหลนี่ หรือเห็นอิหยังที่แบบว่าเป็นจั่งซี้ จะแบบว่ากลัวเด้ จะย้าน จะย้านไหมคะท่านผู้ชมคะ แต่ว่าอันนี้ผู้ข้ากล้าจับ ตัวนี้ผู้ข้ากล้าจับ แต่ว่าอันนี้ผู้ข้าบ่ย้านแหม คือเป็นจั่งซั้นบ่รู้ แต่ว่าสำหรับตัวนี้ผู้ข้ากล้าจับ กล้าแตะไหมคะท่านผู้ชม อันนี้ผู้ข้าบ่ค่อยกล้าจับ ที่เห็นว่า อุ้ย อุ้ย บ่ค่อยกล้ามาจับ บ่กล้าจับไหมคะท่านผู้ชม แต่ว่ากับปลาไหลคือกันเนาะ ย้านนะ จะไปปล่อยอยู่ จะไปปล่อยอยู่ นานๆ ทีจะได้มานะคะท่านผู้ชมคะ กะเว้าถึงว่าเห็นจั่งซี้แล้ว แอดกะเป็นความเชื่อนะคะท่านผู้ชมค่ะ ความเชื่อเนาะ ก็จะซื้อ 17 71 ไปจั่งซั้นนะคะท่านผู้ชมค่ะ ได้มาสามตัวก็ 73 ไปจั่งซั้นนะคะท่านผู้ชมค่ะ ผู้ใดมักกะ อันนี้นะคะ ได้มาสามตัวนะคะ นะ นะ เบิ่งเวลาเพิ่นเลื้อยนะคะท่านผู้ชมค่ะ ก็จะเป็นความสวยงามนะคะท่านผู้ชม ใครอยากดูตัวเลขนะคะ ให้เข้าไปดูช่องเรมาดามแฟมิลี่นะคะท่านผู้ชมค่ะได้ลงตัวเลขไปแล้วนะคะอันนี้คือมาถ่ายให้ดูนะคะถ่ายให้ดูถ่ายบางท่านก็เชื่อเนาะถ้าเห็นแล้วก็จะมีโชคมีลาภนะคะ ก็เอามาถ่ายให้ FC ช่องเรพารวยดูนะคะอ่ะ อันนี้ไม่ได้มาให้ตัวเลขนะคะ เอามาให้ดูเนาะว่าแอดได้ปลาไหล แอดดีใจก็เลยเอามาให้ดูนะคะขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ใครมาชมคลิปนี้นะคะปลาไหลนะคะมากับธรรมชาตินะคะท่านผู้ชมขามากับธรรมชาตินะ ช่วงนี้ฝนตกเนาะช่วงนี้ฝนตกแรงมากนะคะ น้ำก็เยอะเพื่อนก็ออกมานะคะท่านผู้ชมเนาะใครมาชมคลิปก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะสิ้นเดือนแล้วก็ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆนะคะ